ฉาวสนั่นโลก กูรูดังแฉเจ้าภาพติดสินบน 8 แข้งเอกวาดอร์ ล้มบอลนัดเปิดสนาม กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกทวิตเตอร์ทันทีเมื่อเหยี่ยวข่าวดังชาวอาหรับประกาศให้ชาวโลกรู้ว่ากาตาร์เจ้าภาพฟุตบอลโลก 2022 ใช้เงินติดสินบนคู่แข่งจำนวน 265 ล้านบาทในนัดเปิดสนามเพื่อหวังคว้า 3 แต้มประวัติศาสตร์ อัมจัดทาฮานักข่าวชาวบาเรนที่ทำมาหากินในประเทศอังกฤษได้ใช้ทวิตเตอร์ @amjad25 ที่มีผู้ติดตามเกือบ 4.4 แสนคนเผยรายละเอียดว่ากาตาร์ติดสินบนผู้เล่นเอกวาดอร์ 8 คนด้วยเงิน 7.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แพ้ในนัดเปิดสนาม สกอร์ 1-0 ประตูเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลัง มีชาวกาตาร์ 5 คนและคนวงในของเอกวาดอร์ยืนยันเรื่องนี้เราขอให้มันเป็นเรื่องเท็จเราหวังว่าการเผยเรื่องนี้จะส่งผลต่อการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นโลกควรต่อต้านการทุจริตของฟีฟาซึ่งหลังจากทวิตนี้ถูกเผยแพร่ออกไปภายในระยะเวลาไม่ถึง 9 ชั่วโมงก็มีคนรีทวิตเกือบ 10,000 ครั้งและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากมายโดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงที่สามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจากการได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกครั้งนี้ของกาตาร์นั้นดราม่านับตั้งแต่ชนะผลโหวตแล้วเพราะเป็นฟุตบอลโลกที่เจ้าภาพไม่เคยเล่นรอบสุดท้ายมีข้อครหาเรื่องเงินใต้โต๊ะอย่างหนักกฎระเบียบละเมิดสิทธิมนุษยชนแถมยังจัดในช่วงเวลาที่ไม่ปกติด้วย แต่ในอีกฟากของเสียงส่วนน้อยผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับทวิตนี้ของนักข่าวดังมองว่าข้อกล่าวหานี้ไม่มีหลักฐานเป็นการใส่ความลอยๆแม้กาตาร์จะเป็นชาติที่ร่ำรวยจริงแต่การจะล้มบอลในทัวร์นาเมนต์ระดับฟุตบอลโลกเป็นสิ่งที่ยากจะเชื่อโดยเฉพาะฟุตบอลโลกสุดดราม่าครั้งนี้ที่มีแต่คนจับจ้องอยู่ตลอดเวลา สำหรับอัมจัดทาฮาเป็นชาวบาเรนผู้สันทัดข่าวสารในภูมิภาคอาหรับปัจจุบันทำงานให้กับเดลีเมลสื่อใหญ่ของแดนผู้ดีซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวขึ้นชื่อเรื่องการนำเสนอข่าวต่อต้านการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกครั้งนี้ของกาตาร์มาโดยตลอด ทั้งนี้ฟุตบอลโลก 2022 นัดเปิดสนามจะมีขึ้นในวันที่ 20 พฤศจิกายนกลุ่ม A เจ้าภาพกาตาร์พบกับเอกวาดอร์คิกออฟ 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย